การขุดแยกเหง้าไผ่หลังจากที่เราได้ทำการตอนหน่อไว้สำหรับไผ่นี้ก็คือไผ่เลี้ยงใหญ่ชัยภูมิณสวนครูโสดนะครับ เราได้ทำการตอน เราเรียกว่าตอนหน่อก็คือ เราจะนำ ถุงมาหุ้มหรือตอนช่วงที่เป็นหน่อได้ประมาณ30 เซนนะครับเพราะฉะนั้น ลำเนี้ยสองลำเนี้ย ได้จากการที่เราหุ้มตอนที่เขาเป็นหน่ออยู่เราเรียกว่าการตอนหน่อ จุดประสงค์ในการตอนหน่อก็เพื่อที่เราจะได้ ไผ่ที่แข็งแรงเมื่อเราแยก เหง้าไปปลูกรากเขาจะไม่มีการชะงักการเจริญเติบโตเพราะว่า เมื่อหน่อเขากำลังเจริญเติบโตรากเขาก็จะอยู่ในถุงเนี้ย นะครับรากเขาอยู่ในถุงเนี้ย เราตัดแค่สะดือนะครับ ตรงนี้จะเป็นสะดือไผ่ นะเราบาก1 ใน 3ของสะดือ นะแต่ไม่ให้เขาขาดนะครับเพื่อไม่ต้องการให้ลำเขาตาย แล้วเราก็เอา ถุงใส่นะครับท่านไปดูได้ที่คลิป ประมาณคลิปที่24การตอนหน่อไผ่เลี้ยงใหญ่ชัยภูมิของครูโสดนะครับประมาณนั้นตามดูวิธีการตอน ซึ่งเมื่อเราแยกไปแล้วเนี่ย เหง้าไผ่ชนิดนี้เขาจะไม่มีการชะงักการเจริญเติบโต ปกติแล้วการแยกเหง้าไผ่นะครับการแยกเหง้าไผ่ เราจะแยกหลังฤดูหนาวก็คือ ประมาณ ปลายเดือนกุมภาเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นหลังจากเราแยกเสร็จแล้ว หน่อปกติเหง้าปกตินะครับเขาก็จะมีการ แทงรากขึ้นมาใหม่กว่าที่เขาจะตั้งตัวได้ก็ใช้เวลาประมาณ2 เดือนมีนาเมษาพฤษภาค่อยปลูกแต่การที่เราแยก หน่อที่เราตอนไว้เขาจะไม่มีการชะงักการเจริญเติบโต เราสามารถนำไปปลูกได้เลยเพราะฉะนั้นหน่อที่เราตอนนี้เราจะตอนปลายกรกฎาก็คือสิงหากันยาตุลาหน่อนี้ประมาณเข้า3 เดือนนะครับเมื่อเราแยกเสร็จเราก็นำลงไปปลูกได้เลยหรือ เราจะ นำไป อนุบาลไว้ก่อนก็ได้นี่คือตัวอย่าง ของ หน่อที่เราแยกออกมานะครับเราตอนหน่อจะเห็นได้ว่า เขายังอยู่ในสภาพปกตินะครับรากเขาก็จะอยู่ในนี้ ตรงนี้ตรงสะดือเขาที่เราตัดไว้ เราจะตัดแค่สะดือเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ท่านดูนะครับเราก็สามารถที่จะนำไปอนุบาลแล้วนำไปปลูกได้เลยนะครับ ถ้าหากเราไม่ตอนหน่อแล้วเนี่ย ถ้าหากเราไม่ตอนหน่อปกติเราก็จะแยกเหง้านะครับเดี๋ยวว่ามันจะแตกต่างกันยังไงตามผมมานะครับอันนี้เหง้าที่เราตอนนะครับ เหง้านี้ เราไม่ได้ตอนหน่อแต่เราจะแยก ประมาณเดือนมีนานะครับเราจะตัดไว้ก่อนแล้วเราก็จะใช้ถุงพลาสติกคลุมไว้เพื่อไม่ให้น้ำเข้าระเหย หน่อนี้นะครับ ตามผมมานะครับ หน่อนี้ ที่เราจะแยกต่อไปเดี๋ยวเรามาสาธิตดูหน่อนี้นะครับ เนี่ยหน่อนี้หรือเง่านี้เป็นเง่าที่เราไม่ได้ตอนไว้ เราก็จะแยกปกติถ้าหากเป็นเง่าแบบนี้ เราจะไม่แยกตอน เข้าฤดูหนาวนะครับเราจะไปแยกตอน ประมาณปลาย กุมภาถึงมีนาเพราะถ้าหากเราแยกก่อนฤดูหนาว ไผ่เขาจะไม่ค่อยเจริญเติบโตรากเขาก็จะไม่งอกเขาเรียกว่าไผ่จำศีลโอกาสที่จะตายนั้นมีมาก เพราะฉะนั้น อย่าลืมนะครับการแยกเง่าปกติจะต้องแยกหลังฤดูหนาววิธีการแยกนะครับอันนี้แยกแบบปกตินะครับ เราก็แซะ นะครับ เราก็แซะเง่าเข้าไปนะครับเพื่อที่จะหาสะดือไผ่ สะดือไผ่จะอยู่ด้านข้าง ของตาถ้าสมมติว่าตาของไผ่อยู่เงี้ยให้เรานั่งหันเข้าข้างตานะครับเนี่ยตาไผ่อยู่ด้านเนี้ย เพราะฉะนั้นสะดือเขาจะอยู่ซ้ายขวา ด้านนี้ไม่มีกอแม่แสดงว่า ออกมาจากลำแม่ก็อยู่ด้านขวาเพราะฉะนั้นตำแหน่งของสะดือก็อยู่ตรงเนี้ย ข้อที่ควรระวังนะครับ ตาของเง่าเขาจะอยู่บริเวณ ตาที่เราเห็นเนี่ยตาลำเนี้ยถ้าเราขุดไปใกล้ปุ๊บเนี่ย ขุดไปใกล้ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยตาเขาก็จะชำรุดหมด เง่าจะยังไม่ตายแต่ปลูกยังไงเขาก็ไม่ได้หน่อใหม่เพราะฉะนั้น ต้องระวังนะครับอย่าให้สับตาบริเวณเง่าเพราะฉะนั้นเราสับซ้ายขวาได้ใกล้ๆนะครับ เนี่ยเราต้อง ค่อยๆขุดนะครับ นี่ก็คือ ความยากลำบากนิดนึง ยิ่งถ้าหลังฤดูหนาว เขาจะขุดยาก นะครับเพราะดินเขาจะแข็ง อันนี้เราสาธิตให้ท่านดูนะครับ ถ้าเป็นหน่อตามปกติห้ามขุดก่อนฤดูหนาวเด็ดขาด3 เดือนนี่ขุดไม่ได้นะครับจะต้อง7 เดือนถึง8 เดือนเป็นต้นไปถึงจะขุดได้ ช่างภาพถอยนิดนึง นะครับ เราอย่าให้ถูกตาเขานะครับ เราขุดเข้าไป เนี่ยเจอแล้วสะดือเขา สะดือเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเจอแล้ว เราก็สับตรงนี้ นี่คือความยากของการ ขุดหน่อแบบปกตินะครับ โอ้ เกือบได้แล้วเวลาโยกนะครับ ให้เราโยกมาให้เรายืนตรงตาเนี้ย ให้เราโยกมาตรงข้ามเราอย่างเงี้ยอย่าโยกไปซ้ายขวานะครับ สะดือเขาจะแตกถ้าโยกมาด้านซ้ายด้านขวา สะดือเขาจะแตกให้โยกมาหาเรา เรานั่งตรงเนี้ยเราโยกมาหาเรา ค่อยๆโยกนะครับ ถ้าสะดือเขาแตกเขาก็จะตาย นี่คือเหตุผลหนึ่งว่าทำไม ปลูกแล้วไม่โต ทำไมปลูกแล้วไม่ตายเพราะสะดือเขาแตกไงครับ ต้องใช้แรงนิดนึง เนี่ยได้แล้ว เนี่ยจะเห็นว่า สะดือเขาแตกนิดนึงแต่นี้ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ถือว่ายังใช้ได้ไม่เป็นไร นะครับเพราะตาเขายังอยู่ปกตินะครับ แต่ถ้าเรางัดไม่ดีสะดือเขาแตกมาข้างใน อันนี้ ตาเขาอยู่ด้านนี้นะครับตาเขายังปกตินะครับถือว่าใช้ได้ เราก็จะไปอนุบาลต่อไป เรามาดู เมื่อยเลยนะครับ อันนี้แยกง่ายปกตินะครับแยกหลังหนาวนะอย่าเพิ่งแยกตอนนี้ แต่ผมทดลองให้ท่านดูเฉยๆนี่คือ เง่า ที่เราตอนหน่อไว้ นะครับ ตาอยู่ด้านเรานะครับตา ฉะนั้น สะดือจะอยู่ซ้ายขวาอันนี้สะดืออยู่ด้านขวาแน่นอน เพราะกอแม่เขาอยู่ด้านนี้ ตอนไว้ประมาณเกือบ3 เดือนแล้วนะครับตั้งแต่เข้า นู่นแหละ ก่อนเข้าพรรษานะครับ มิถุนากรกฎาเนี่ยนะครับ ประมาณ3 เดือน รากเขาจะไม่ชะงักการเจริญเติบโต จะภาพขอทางหน่อย แล้วก็แซะๆนิดนึง แซะเพื่อ เข้าไปหา เนี่ยเราก็โยก สับเพิ่มไปนิดนึง น่าจะขาดแล้ว นะ ความง่ายจะแตกต่างกันมากนะครับ เนี่ยได้แล้ว นะครับ ได้แล้ว เห็นสะดือของเขานะครับ สะดือของเขาอยู่ตรงเนี้ย ตาบริเวณนี้ไม่เป็นไรนะครับก็จะมีตาอยู่ด้านในเต็มเลยนะครับ3 คู่ 4 คู่ เพราะนั้น เราสามารถแต่งรากนิดนึง ก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูรากว่ารากของเขา จะมีการเจริญเติบโตขนาดไหนนะครับอันนี้ฉีกให้ดูเลย นะครับฉีกให้ดูเห็นเลยนะครับ อาจจะภาพดู ชัดๆหน่อย นี่คือสภาพของราก ที่เขาเจริญเติบโตเพราะฉะนั้นเราสามารถ นำไปอนุบาลไว้สักอาทิตย์2 อาทิตย์หรือ1 เดือน แล้วก็ปลูกได้เลยนะครับ ก่อนที่ปลูก เราอาจจะตัดสักประมาณ 50-70 เซนก็ได้นะครับ วัดดู 50-70 เซน เมื่อยเลยอันนี้ 50 อันนี้ก็ได้ 70 เซนปล้องนี้ก็ได้ประมาณ 4-5 ปล้องประมาณนี้ อันนี้เราก็ตัดออกนะครับถ้าเราไม่ตัดออกเราก็เอาไว้ อย่างนี้ก็ได้ก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหานะครับ นี่คือ ข้อได้เปรียบของการตอนหน่อรากเจริญเติบโต ขุดแยกได้ง่ายขุดแยกได้เร็ว อายุของการที่เราไปปลูกจากหน่อประมาณ 3 เดือน เราก็ไม่ต้องรอฤดูหนาวไม่ต้องรอฤดูแล้ง ปลูกได้เลยนะครับ ตัวอย่างที่เราปลูก สำหรับการที่เราตอนหน่อไว้แล้วเราแยกมาปลูกนะทำในคลิปก่อนตามไปดูได้นะครับ ตอนนี้ นะครับ เจริญเติบโตเนี่ยเง่าแบบนี้นะครับ เอามาปลูกแล้วก็เจริญเติบโตอันนี้ก็อีกตอนหนึ่ง อีกลำหนึ่ง นี่คือตัวอย่างของการตอนหน่อ ไผ่เลี้ยงใหญ่ชัยภูมิง่ายสะดวกรวดเร็ว ครูโสดชัยภูมิครับ